สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
เย็นฟัน กินไอ้นี่อ๋อ
วันนี้เมนูนะคะนึ่งปลาทอดปลาลวกผัก ต้มผักนะคะ ปะดา
เขาบอกกินก่อนเลย
มาเด้อมาเด้อกินข้าว มาเด้อพี่น้องเด้อสุขุทุกคน กินข้าว
เด้อ
มามา
เร็วๆรีบกินข้าว เออ
พวกเขาไม่ได้โจมมันนั้นมาเนาะโจมผลไม้แต่นาเฮือนแต่นะมันแดดถึงนะ มันคือย้อนเสียงซะเลย มีแต่เมนูปลาปลา ถูกใจย่าอาซีกกอก
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
มามา
เมนูเช้าวันนี้นะคะ เมนูปลาปลาถูกใจย่าอาชิ
เนี่ยแล้ว
ทอดปลา นี่
ตักไว้ให้ป้าบอก
แล้วก็นึ่งปลาหมกปลานะคะ
ป้าหนูจะกินผักที่ก้น
อ๋อเจนึ่งผักในก้น
หนูรู้ว่าย่าเอาให้ป้าแล้ว
ไม่ได้อันให้นึ่งปลายังไม่ได้ให้ไว้นั่นแหละเอามันร้อนอยู่นั่นแหละ
ใช่ไม่ได้เอา
ป้ามาป้าก็กินเลย
กินผักก้นหม้อเฉย
นึ่งยังนี่นึ่งยัง
ๆฮะ
ผักประดา
ฟักทอง ประดา
ฟักทองก็เลยเอาไปนึ่งนั่นให้มันสุก
กับ กับดอกแค
ไม่สบายบอก เป็นว่าเออข้าวต้ม บอก มามา เอฟ ซี พูดไปพูด ไปเอา
อย่าพูดกันนะ แกอยู่คนเดียวคนเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม
มาเด้อ ทาครีมอยู่หัน
อ้าว ไปไปไปยะ ไปไปไป ไปไป ผมไม่สบาย
กินยาแก้แพ้
อืมโอ้โหดูดิทั้งปลาทอดทั้งปลานึ่งปลา
ถูกใจย่าถูกใจย่า
ถูกใจถูกใจถูกใจ
ถูกใจย่ามาก
เหลือข้าวนี่ก็มีนะข้าวเหนียวไอ้นั่นน่ะ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
สวัสดีครับ
ข้าวเหนียวดำบอก
เออ
เอาไปให้ลุงอนุวัฒน์โอ้ยลุงอนุวัฒน์ไม่อยู่ลืม
อยู่กับเสือพาไปคลิปที่สองของเช้าวันศุกร์
อืม
นะฮะมาดูบรรยากาศที่เราเห็นกันทุกวันทุกเช้านะฮะ
ไม่แต่มันบอกบ้านเดือ
กินน้ำแน่ปลาเนี่ย
ตุ้มโฮมเช้านี้นะฮะ
สวัสดีเอฟ
ปลาทอด
ซี ทุกท่านนะคะ
อร่อยสุดจัด
กับปลานึ่ง
ตุ้มโฮม
เมนูปลานะฮะ
อ้าว จ้ะ
อุ้ย พี่เสือ
ฝั่งโน้น
อ้าวหัวปลาหายไปไหนแล้วอ่ะ
พี่เสือ
อืม
หัวปลาหายแล้ว
อยู่จานย่าเนี่ย
โอ
เอาเอาไข่เค็มในในช่องผักให้หน่อยลูก
้ ย ไข่เค็ม
โอ้พระแสง
อ้าวอ้าวอ้าวทำไมยังไงน่ะ
ยาชิ
หืม
พระแสง
แล้วก็จะไปนั่งฟังน้องตี
รับเลย
ไม่ย่าขยับได้ย่าขยับได้
เรือไง
เออ
มามามาขยับมา
เหนือโต๊ะหนึ่งนั่งได้สามคนด้วย
ขยับมา
มันไม่ค่อยอยากมีคนเขาออกไปนั่งนั่งตรงนั้น
ปะดา
ขยับมาขยับมา
เออนั่นแหละ
เออ
ได้ไหม
ต้องทำตัวหอมๆ
เอานี่ไม่มีแมงดาเหรอ
ขอถุงใส่ขยะหน่อย
แล้วเธอนั่งไหน
แมงดาเหรอ
ยืนก็ได้
แมงดา
เสือบอกกินแบบบุฟเฟ่ต์
ใส่น้ำเดียวนี่นะ
กินแบบบุฟเฟ่
แล้วเราก็จบคลิปละ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะได้เวลาตุ้มโฮมแล้วนะครับเช้านี้มีเมนูปลานะฮะ
เนื้อ
จากผู้ใหญ่ใจะดี
ปลานึ่งกับปลาทอด
และออกทางไหนอะไรทีเนี้ย
หมดวันนี้แหละ
ยืนอย่างนี้ต้องครบสิบนาทีค่อย
หมดแล้ว
ฮะ
ไป
หมดแล้ว
เอาไข่เค็ม
หมดแล้ว
ออกไม่ได้
หมดแล้วจ้า
ดูช่องผักใน
เพราะว่าเรา
อืม
เรา
กินมาได้ประมาณหนึ่งเดือน
อาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์เหรออืม
หนึ่งเดือนบอกไม่ถึง
ไม่ตั้งแต่ก่อนค่อยกลับกกอกนะ
แม่ดา
ไม่ไม่ไม่
ไม่ถึงยาก
แม่ดา
รดน้ำต้นไม้ ปลูกดอกดาวเรืองกันนะ มันเสียง
พี่ยาถือว่านึ่งแบบนี้กินอร่อยมากเลย
ทำไมเสียงซื่อซ่าซื่อซ่าแบบนั้นอ่ะ
อืม
ทำไมเสียงซื่อซ่าซื่อซ่า
พริกหลังบ้านเนี่ยเผ็ดมากเลย
เอาแล้วมีคนแบบ
อืม
อากาศเปลี่ยนแล้วมีคนเริ่มมีอากาศเปลี่ยนเริ่มจามด้วยนะ
ไม่สบายไม่สบาย
อากาศเปลี่ยนอาการเปลี่ยน
เขาเสียงเสียงแหบ
อืม
ช่องผัก ทางใต้เลย
ไข่เค็ม เหรอ
อืม ไปได้ตำลึงที่ไหนมาอีกมั้ง
โอ้ตำลึงเยอะแยะ
ไปยังหากินอะไรอืม
ตำลึงเยอะแยะ
อืม
ริมรั้วริมสวน
อืม
มาเธอเข้ามาข้างเรา เดี๋ยวเราจะนั่งนี้เรานั่งนี้
โอ้แปดห้าสิบ
อืม เอฟซีบอกกินช้าๆอย่า มันติด
กินเหมือนไม่อยาก กินเหมือนมันไม่อร่อย
ไม่เราติดกินเร็วอ่ะ ไม่ได้เคี้ยว
ข้าวข้าวอยู่ในหม้อในหม้อ
มันซึ้ง ไม่หวดเหรอ
ไม่หอด
ออกมา
ไม่ได้ ทำเหลือเยอะ
แต่นะมากินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยลงคลิป
ไม่ได้ ยังไม่มีคลิปแรกเลย
คลิปตัวเองทำคนเดียวแย่งเขาลงแย่งตัวเองลงเหรอ
โอ้ยเขาลงกันหมดแล้วนู่น
เหรอ
ไม่ใช่คลิปส่วนตัวหรอกเหรอ
ไม่มี
อ๋อไม่ใช่คลิปส่วนตัว
อันนี้อะไร
ไปลาบ
เมี่ยง
ไปลาบปลาลาเลย
ใช่ไหม
อันนี้ก็เขาดองใส่อะไร กระดา
ทำไมคะ
ให้ดอง
ใส่ดอง
ประดา
อืม
ใส่ผงนัวกับเกลือแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เอ้ยมันมีน้ำพริกไอ้นั่นหมดแล้วเหรอ
เป็นนางงาม
ตะไคร้อ่ะน่าจะเข้ากันนะ อันนี้ไม่เข้า
น้ำอยู่ตู้เย็น
น้ำพริกตะไคร้เอ้ยอะไรนะน้ำพริกตะขา
ข้างฝาเนี่ยมันมี
น้ำพริกข่านะน่าจะ
เอาเงินออกไม่ใช่เอาออกหลายๆถุงมันมีหลายอันอยู่ ยกถุงแหนมออกไปเออ
นี่นี่นี่น่าจะเข้ากัน กับเมนูปลา มันเป็นสมุนไพร
คลิปแรกแม่หวาน
คลิปแรกเหรอ
ได้ได้ห้าคลิปเลย
นึ่งจ้าน่ะ
นึ่งเหรอ
นึ่งมือกับดอกแค่ ซุปเลย
คือว่าสินึ่งเสื้อปลา
ขอบคุณน้ำพริกจากแม่สาครนะครับแล้วก็ปลาจาก
เรียกว่าจะนึ่งใส่ปลายาบอกว่าไม่ต้องนึ่งมันขมเพราะมันมีฟักทองด้วย
แม่เพชรสมร
มันมีข้าวกันฟักทอง
มันพักท้องมันเป็นน้ำปลา
นะกันนั่นแล้ว
ผัก กาดจากข้างบ้าน
จากคอกงัว
เห็นไหมเนี่ย
ไม่ต้องเห็นพี่แค่ได้ยินเสียงคนก็เข้ามาดูแล้ว
โอ้
อืม
อ้าวเสือทำไมกินตรงนี้ล่ะกินเหมือนทหารเลย
มันร้อน
ไปรับออร่าเลย
เขาเพิ่งทาครีมมา
ไม่ได้
ร้อยแปดพันยี่ห้อ
เหรอ
กองอยู่ในร้านค่อย
เหรอ
นะเติมเข้ามา
ไม่น่านะเขาถึงขาวขึ้น
ในห้องน้ำก็ ในห้องน้ำก็ลูกสาวค่อยถามว่า
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะมาค่ะกินข้าวกันค่ะ
แม่ไอ้นี่ของใครแม่ไอ้นี่ของใคร แบบว่าของแม่ไม่มีหรอกของแม่มีอยู่ในกระป๋อง
อันนี้กินได้ไหม
กินได้
ดำกับไอ้นี่เองนอกนั้น
โอเคเอาใจข้าวก่อน
นอกนั้นของพี่เสือเหรอ อย่างเงี้ยเสือทำหน้าอย่างเงี้ยเสือ
โอ้โหสารพัดผักวันนี้เจเจ
แต่ของของเสือแต่ว่าเสือไม่ได้ใช้หรือว่าใช้ใช้ใช่ไหม
เจเจโอ้ถูกใจมากเลย
อืม
ใช้ยี่ห้ออะไรอืม
ขอบคุณเพื่อนมาก
อร่อย
น่ารัก
ค่อยนั้น
ข้าวเหนียว
แค่อัน
อืม
อ๋อ
น่ากิน
เอาป่ะ
ก่อน
น่ารักมากเลย
อืมนี่ก็ได้
ไอ้ไอ้เปรี้ยวมันบอกให้เราเอาเนื้อประดาเนาะที่ทาแล้วมันหอมทั้งวัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
เออ
เธอนั่งนี่ไหม
ไม่ได้ตำเจียว
แล้วเขายังไปเบิกเนาะ
นั่งเลย
ไม่ได้ตำเจียว
ยังได้มันไม่ร้อนนะเพราะตรงนั้นมันร่ม
แก้วเจ้าก็อยู่นี่ละ
เออเจียวมึงดาหอม
กลัวโดนแดด
ไม่บังกล้องเขาเปล่า
มันไหม
ว่า
ฟักทองน้ำมันอยู่ป่ะ
ก็ก้มได้ป่ะแม่
เสือวันนี้กินแบบทรมานมาก
กลัวโดนแดด
อืม
เขาบอกว่าถ้าอยู่หน้าต้องก้ม ถ้าอยู่หลังต้องเงย
อ่ะขยับมาหน่อยป้าใช่ป่ะ
ดู ดู ยาดู
อืม
โอ้โห
จะได้ไม่บังกล้องเพื่อน
ขนาดคนจังเลย มาเข้ามา
เอฟ ซี รู้จักลำบากมากเลยตอนนี้
นอนกินเลยเหรอ
มันหนาวไงอบอุ่นไง
อืม
อืมเข้าไม่ได้สิ
เอาเลย นี่ไงกล้องนี้ก็ชัดแจ๋วเลยนี่
ฟักทองจากที่ไหน
คนนี้
กล้อง
ของทอง
นะเขา
นี้ก็ชัดแจ๋วเลย
ก็นี่แหละ
คนนี้เขาร้องไห้ทั้งคืนนะ เอฟ ซี
ฟักทองจากที่ไหนดาด้า
ฮะพักเรานี่แหละ
ฟักทอง
อืม
ของยายเบี้ยว
ทำไม ทำไมถึงร้องไห้หลังจากเขาบอกว่า
แม่บอกเมื่อเอามา
ทำกับข้าวแล้วให้หมากิน
เหรอ ตั้งแต่มายังไม่หมด
เขาก็ เสียใจมากร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย ก็เลยต้องรีบกินเลย
มีหมาที่ไหนมองไปไม่เห็นมีหมาสักตัวที่บ้าน พูดไปชดไปชันเฉย
มาเด้อกินข้าวไปพี่น้อง
นั่นแหละผัวรัก
อันนั้นไข่ดองน่ะ
ป้าด
มาดา
ดอกใส่ได้ดอกใส่อะไร
า
ผงนัว
ใส่ผงนัวเกลือ
ชูรสบอก
เออนั่นแหละผงชูรสไม่ได้ใส่รสดีนะ
อืม
แล้วก็ นี่นี่นี่ข้าวเหนียว
ลองกินย่าว่าขมแล้วมันขมตรงไหนนี่ดอกแก
อืมก็มีรสขมอยู่ดีนั่นแหละ
แล้วผมอยู่
ไม่มีอยู่ได้คอยกินขมอยู่เลย
มันมี